สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงรายวันนะคะ การอ่านดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ เพิ่มข้อคิดนะคะนะให้กับตัวเราเองนะคะ เพิ่มความระมัดระวังให้กับตัวเราเองและคนที่เรารักนะคะ สำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันอังคารที่ 13 นะคะ ตุลาคม พ.ศ. 2563 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ 1 2 3 มาดูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ The Star นะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มีความฝันมีความหวังนะคะ มักจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองด้วยนะคะ รวมถึง The Star ยังเป็นไพ่ของการบ่งบอกว่าการมีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่ยอมรับกับคนรอบข้างนะคะ ในช่วงนี้เป็นที่รู้จักกับใครหลายๆคนนั่นเองนะคะ The Star ถ้าเกี่ยวข้องในเรื่องของแวดวงบันเทิงนะคะนะ เกี่ยวข้องในเรื่องของความสวยความงามนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีไอเดียมีโปรเจกต์นะคะ มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะหนึ่งไม้เท้าการงานการเรียนการศึกษาจะประสบผลสำเร็จดีนะคะนะมีความ เรียกว่าการเรียนการศึกษาก็เรียกว่าจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ ถ้ามีในเรื่องของการสอบแข่งขันก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ Chariot นะคะบ่งบอกในเรื่องของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะนะความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แต่ก็เรียกว่าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ รวมถึงเป็นในเรื่องของการมีชื่อเสียงด้วยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของความสวยความงามนะคะนะนวดสปาเสื้อผ้าหน้าผมเรียกว่าถูกโฉลกทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะอสังหาริมทรัพย์นะคะ วันนี้จะมีในเรื่องของการติดต่อการพูดคุยการเจรจากันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ การเงินนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้ใครบางคนอาจจะกำลังรู้สึกว่าอยากจะได้ในเรื่องของรถยวดยานพาหนะที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายนะคะ ร้านค้านะคะ ต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้การเงินก็เรียกว่ามีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ มีเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะนะเรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีบ้างนะคะเหนื่อยๆกับความรักหรือใครบางคนนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคู่ครองคนรักนะคะ หรือบางคู่นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในสภาวะพ่อแง่แม่งอนนะคะนะ มีคนรักคนรักก็ไม่ค่อยจะใส่ใจนะคะนะ เรียกว่าบางคู่ก็อยากจะบางคนก็อยากจะอยู่แบบสันโดษอยากเป็นโสดไปเลยเหมือนกันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่ขี้น้อยใจนะคะนะคิดเล็กคิดน้อยคิดจุกคิดจิกขี้งอนด้วยนะ แต่เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะนะเดอะสตาร์ขึ้นมานะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันคนโสดก่อนนะ คนโสดนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะโสดนานแต่งงานช้าหรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะเดอะสตาร์สี่ถ้วยอ่ะส่วนใหญ่คนโสดนะจะเลือกมากเลือกเยอะหาคู่รักหาคนถูกใจยากนั่นเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์ต้องระวังในเรื่องของ ปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ การเป็นริดสีดวงนะคะ การเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะนะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะนะรวมถึงอาจจะอยู่ในสภาวะเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกด้วยนะคะ ใครบางคนมักจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นเหน็บชานะคะนะการเป็นตะคริวนะคะนะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยโชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์มีนะคะ มีโชคในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ รวมถึงมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆด้วยนะคะ ลองดูนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ แต่อย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะคะสี่ถ้วยขึ้นมานะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ1 2 3มาดูนะคะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์คิงไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าวันนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานการติดต่อการเจรจาการวางแผนงานนะคะ เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะนะ เรียกว่าวันนี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะนะ เรียกว่ามีความสุขในเรื่องของหน้าที่การงานเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญานะคะนะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจาการค้าขายประสบผลสำเร็จดีนะคะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ จะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะนะรวมถึงดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆด้วยนะคะนะเพราะเรียกว่าช่วงนี้รู้สึกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะนะ Wheel of Fortune นะคะ ก็เรียกว่าเป็นกงล้อสมบัตินะคะนะเรียกว่าจะให้ในด้านของโชคลาภนะคะนะโชคลาภในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะนะเรียกว่าอาจจะคนเกิดวันจันทร์อาจจะหมกมุ่นอยู่กับในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้อาจจะอยู่กับหน้าจอคอมหน้า จอโทรศัพท์มือถือนะคะ เพื่อที่จะค้นคว้านะคะ หาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ เรียกว่ามีโชคในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ รวมถึงใครที่ทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะการเซ็นสัญญาการเซ็นเอกสารสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆด้วยนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคด้วยนะคะคนเกิดวันจันทร์เรียกว่า sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะนะใครบางคนมักจะเป็นที่ปรึกษาเป็น consult ให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงนี้นะ ก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะนะรวมถึงทางในเรื่องของความรักแล้วนะคะก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีมีความสุขดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเป็นที่ปรึกษาให้กันนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะอาจจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะ รวมถึงทางในเรื่องของสุขภาพนะคะเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะโดยรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่ก็จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะแต่คนเกิดวันจันทร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะนะรวมถึงกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยด้วยนะคะนะก็เรียกว่ากินทานอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะนะโชคลาภลอยแบบฟุกๆมีนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะแต่ให้หมั่นสวดมนต์ทำบุญไหว้พระนะคะนะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคลาภกับตัวเราได้นะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันอังคาร1ถ้วยนะคะก็เรียกว่า1ถ้วยคนเกิดวันอังคารกินเก่งทานเก่งนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้อุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะช่วงนี้ แต่ก็เรียกว่าเหนื่อยๆนะคะช่วงนี้คนเกิดวันอังคารอยู่ในสภาวะเหนื่อยๆหมดเรี่ยวหมดแรงอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ6เหรียญดวงยังมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะก็เรียกว่าหน้าที่การงานนะคะเรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้แบบกระทันหันเลยทีเดียวนะคะนะใครบางคนอาจจะเหนื่อยๆกับงานนะคะอ่อนล้าอ่อนเพลียอยากลาหยุดอยากลาพักร้อนนะคะช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่า5เหรียญนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้ไปหยิบไปยืมเงินของผู้อื่นหรือจากคนในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะหรือผู้อื่นนะคะมีโอกาสที่จะมาหยิบมายืมเงินเราได้ด้วยเช่นกันนะคะช่วงนี้จะจับจ่ายใช้สอยอะไรต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองวางแผนนะคะในการใช้เงินด้วยนะคะนะเรียกว่าเดี๋ยวเงินมันจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะคนเกิดวันอังคารนะถามถึงเรื่องโชคลาภคนเกิดวันอังคารมีนะคะแต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของตัวเราด้วยนะคะนะช่วงนี้คนเกิดวันอังคารนะคะให้หมั่นทำบุญนะคะทำบุญกับคนยากไร้นะคะกับคนที่เขาไม่มีข้าวจะกินนะ ไม่ใช่ทำบุญโดยการให้เพื่อนหยิบยืมเงินนะหมอฟ้าบอกว่าให้ทำบุญเพื่อนบอกไม่มีตังค์ให้เพื่อนยืมเงินไม่ใช่นะคะถ้าเพื่อนบอกว่าจะยืมเงินถามเพื่อนว่าเอาเงินไปทำอะไรถ้าไม่มีเงินกินข้าวไปซื้อข้าวให้เขาค่ะอย่าให้เป็นเงินสดนะคะนะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปซื้อข้าวจริงไหมนะเพราะฉะนั้นทำบุญกับคนที่เขาไม่มีเงินจะกินข้าวจริงๆนะคะนะ ทำบุญกับคนยากไร้นั่นเองนะคะนะจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของตัวเรานะคะโชคลาภในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะคนที่มีคู่มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะรวมถึงใครบางคนนะคะอาจจะพาคู่รักคู่ครองนะคะจูงมือกันไปทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจแบบเจอปุ๊บถูกใจทันทีนะคะนะอาจจะเดินทางไปทำบุญแล้วได้พบรักได้พบคู่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะช่วงนี้เรียกว่าคนเกิดวันอังคารอ่อนล้าอ่อนเพลียไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงนะคะนะข้อเท้าข้อเข่าเกิดการเคล็ดขัดยอกนะคะนะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ รวมถึงคนเกิดวันอังคารนะคะนะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญนะคะถวายสังฆทานนะคะนะงานทอดกฐินงานผ้าป่าสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะช่วงนี้ให้มันทำบุญเข้าไว้นะคะคนเกิดวันอังคารบุญกุศลที่เราทำจะหนุนนำให้เราผ่านพบแต่สิ่งที่ดีๆหรือว่าจะหนุนนำในช่วงที่ดวงเราตกนะคะทุกข์ยากลำบากนั่นเองนะคะเรียกว่าก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะช่วงนี้ก็เรียกว่า judgment นะคะนะเป็นไพ่ของการให้นะคะนะคนเกิดวันอังคารต้องรู้จักให้ด้วยนะคะนะอย่างน้อยๆเช้ามาก็ต้องใส่บาตรทำบุญนะคะนะโชคลาภลอยมีนะคะคนเกิดวันอังคารนะมีโชคลาภลอยแบบฟลุกๆแต่แนะนำให้ทำบุญก่อนนะคะ จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของตัวเรานะคะต่อไปคนเกิดวันพุธนะจ๊ะ มาดูนะคะคนเกิดวันพุธนะ เด็กถือไม้เท้านะคะคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะคะเด็กถือไม้เท้ามีการเริ่มต้นที่ดีนะคะนะเรียกว่ามีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามาได้เรียนรู้นะคะได้หาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะแต่ใครบางคนช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะนอนหลับหลับตื่นตื่นนอนไม่เต็มตื่นนะคะเรียกว่าอาจจะกังวลใจว้าวุ่นสับสนนั่นเองนะคะช่วงนี้ราชินีไม้เท้านะคะหน้าที่การงานการติดต่อการเจรจาประสบผลสำเร็จดีนะคะนะแต่ต้องระวังในเรื่องของเอกสารนะคะนะเครื่องมือสื่อสารสิ่งต่างๆอาจจะเกิดการติดขัดนะคะนะหยุดชะงักล่าช้านะคะนะหรือใครบางคนนัดกับลูกค้าเอาไว้อาจจะมีในเรื่องของการแคนเซิลนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันพุธนะคะอาจจะต้องนำงานเก็บงานเก่าขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาสะสางด้วยนะคะการค้าการขายมีไพ่คิงเหรียญนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้การค้าการขายยังประสบผลสำเร็จดีนะคะนะยังได้กำไรดียังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะแต่คนเกิดวันพุธอยู่ค้าขายอยู่กับที่ไม่ได้นะต้องมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะนะโยกย้ายสถานที่ค้าขายบ้างนะคะนะเรียกว่าเดินทางแล้วจะได้ตังค์อ่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่นะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำสินเชื่อทำบัตรเครดิตสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะรวมถึงใครบางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งนะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาลงทุนนะคะทำกิจการบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะ มาทำในเรื่องของการต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะต่อเติมบ้านนะคะนะซ่อมแซมบ้านนะคะขยับขยายกิจการร้านค้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะก็เรียกว่ายังมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินอยู่นะคะในเรื่องของความรักเรียกว่าคนเกิดวันพุธนะคะช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะหรือใครบางคนอยู่ในสภาวะขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะคะไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักเลยนะคะช่วงนี้นะคนโสดโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าความรักนะคะเรียกว่าตอนนี้คนโสดยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะเรียกว่าหาความมั่นคงให้กับชีวิตก่อนนั่นเองนะคะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันพุธนะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของความดันไมเกรนสายตานะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะช่วงนี้เรียกว่าอยู่ในสภาวะของความเครียดนั่นเองนะคะถ้ายังไงก็เช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำนะคะอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะเพื่อที่จะขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีในวันนี้ให้ผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะคะโชคลาภคนเกิดวันพุธมีนะคะนะมีในเรื่องของหน้าที่การงานรวมถึงมีในเรื่องของโชคลาภแบบการเงินเข้ามาด้วยนะคะนะ ใครที่ตกงานว่างงานอยู่นะคะเรียกว่าเร็วๆนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการงานนะคะคนเกิดวันพุธนะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ มาดูนะคะคนเกิดวันพฤหัส Magician เลยนะคะเรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสนะคะวันนี้นะคะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะคำพูดคำเจรจานะคะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะนะจะประสบผลสำเร็จดีหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานที่ต้องออกนอกสถานที่ด้วยนะคะหรือใครบางคนอาจจะเป็น consult เป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสนะคะหน้าที่การงานนะคะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่เลยนะคะเพราะเรียกว่าช่วงนี้คู่ค้าคู่แข่งคู่ต่อสู้ค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะนะแต่ก็เรียกว่าเราสามารถที่จะเอาตัวรอดได้นั่นเองนะคะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะดวงยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะคะรวมถึงคนเกิดวันพฤหัสนะคะช่วงนี้มีไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์แปลกๆใหม่ๆหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสสภาวะวันนี้อยู่ในสภาวะที่พร้อมที่จะแบบปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะพร้อมที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะนะก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะนะจะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามาจะมีในเรื่องของการขยับขยายกิจการนะคะหรือใครบางคนอาจจะทำงานมากกว่า2อย่างก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือคนเกิดวันพฤหัสนะคะเรียกว่า sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะนะมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะการเงินก็เรียกว่าไม่ได้ติดขัดนะคะช่วงนี้นะคะนะแต่คนเกิดวันพฤหัสใช้เงินเก่งนะหาเก่งใช้เก่งนะคะ Magician หมดหมดหาได้นะคะดวงยังมีคนคอยช่วยเหลือนั่นเองนะคะช่วงนี้นะก็เรียกว่าไม่ถึงกับตกต่ำย่ำแย่เลยทีเดียวนะคะใครที่แบบช่วงนี้การเงินติดขัดอยู่เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะนะในเรื่องของความรักนะคะนะเรียกว่าเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะใครทะเลาะกันโกรธกันงอนกันมีเกณฑ์ว่าจะกลับมาคืนดีกันด้วยนะคะนะเรียกว่าดวงยังเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจได้นะคะอาจจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะนะ ในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันพฤหัสนะคะช่วงนี้กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบลำไส้นะคะรวมถึงระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะนะใครบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอนะคะเพื่อเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะโชคลาภคนเกิดวันพฤหัสมีนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์หรือตัวเลขจากหมอดูที่ให้ในเรื่องของตัวเลขการเสี่ยงโชคนั่นเองนะคะรวมถึงช่วงนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคด้วยนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะหมั่นไหว้พระทำบุญนะคะสวดมนต์นะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้ทำดีได้ดีค่ะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้สเตนเลยนะคะงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่ามีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยนะคะคนเกิดวันศุกร์ชีพจรลงเท้านะคะนะการเดินทางการติดต่อประสานงานประสบผลสำเร็จดีนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆได้พบมิตรเก่าได้พบลูกค้าคนเก่าๆนะคะช่วงนี้การค้าการขายจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะรวมถึงจะมีคนเดินทางมาหาคนเกิดวันศุกร์ด้วยเช่นกันนะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อยแต่ก็ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะนะเรียกว่ายังได้มิตรดีได้เพื่อนที่ดีนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะคะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาด้วยนะคะในวันนี้นะการเงินเรียกว่าคนเกิดวันศุกร์หาเงินเก่งนะคะนะ หาเงินเก่งการเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะคนเกิดวันศุกร์เป็นคนใจดีใจบุญนะคะมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นกินเก่งทานเก่งนะคะเรียกว่าคนในครอบครัวนี้ต้องอุดมสมบูรณ์นะคะอาหารเต็มตู้เย็นกันเลยทีเดียวนะคะรวมถึงมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะผู้หญิงผิวขาวผอมบางนะคะจะนำโชคลาภมาให้นะคะนะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ รวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นี้ดวงมักจะข่มคู่ครองข่มคนรักนะคะนะเรียกว่าพูดจาหวานหวานหูไม่ค่อยเป็นนะคนเกิดวันศุกร์พูดจาห้วนๆพูดจาตรงๆนะคะนะเรียกว่าจากการที่แบบเราพูดจาตรงๆนะคะทำให้ บางครั้งนะคะความรักมันอาจจะแบบไม่ดูไม่หวานเนาะดูไม่หวานแหววดูไม่ค่อยเอาใจใส่ดูแลกันนะคะควรจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะหันมาเอาอกเอาใจดูแลคนรักคนในครอบครัวให้มากขึ้นนะคะนะแต่โดยรวมแล้วสำหรับความรักของคนเกิดวันศุกร์นะคะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะโกรธกันทะเลาะกันก็กลับมาคืนดีกันนะคะคนโสดมีโอกาสที่ความรักครั้งเก่าจะ return กลับมาด้วยนะคะช่วงนี้นะมีโอกาสที่จะได้พบรักเรียกว่าเป็นรักที่ต่างวัยนะคะแต่คนเกิดวันศุกร์ไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครนะคะนะเรียกว่าเลือกมากเลือกเยอะเหมือนกันนะคะเป็นหญิงเหล็กหญิงแกร่งนั่นเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกสันหลังนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นนิ้วล็อกนะคะนะความดันไมเกรนด้วยนะคะนะช่วงนี้ก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์โชคลาภลอยมีนะคะโชคลาภลอยแบบฟุกๆมีนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะตัวเลขเก่าๆนะคะผู้หญิงผิวขาวผอมบางจะนำโชคลาภมาให้นะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์7ดาบคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้มีความลับที่ปกปิดซ่อนเร้นอยู่นะคะนะ ราชินีเหรียญนะคะ Tower อ่ะคนเกิดวันเสาร์นะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าหน้าที่การงานงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการรับจ็อบการหารายได้เสริมด้วยนะคะหรือใครบางคนอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดนะคะเป็นความลับนะคะนะไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะนะหน้าที่การงานช่วงนี้นะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของงานประชุมงานอบรมหรือข้อตกลงข้อสัญญานะคะที่ตัวเราอาจจะรู้สึกว่ากดดันนะตัวเราอาจจะรู้สึกว่าต่อต้านอยู่นะคะก็เรียกว่าช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะอย่าใจร้อนนะคะนะรวมถึงเจ็ดดาบต้องระวังในเรื่องของการถูกหักหลังการถูกใส่ร้ายการถูกนินทาการถูกให้ร้ายนะคะนะ ช่วงนี้นะคะใครที่นัดกับลูกค้าเอาไว้นะคะนะเรียกว่ามีโอกาสที่ลูกค้าจะแคนเซิลหรือว่ายกเลิกได้นะคะนะก็เรียกว่า ช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันยังไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิดแล้วก็หวังเอาไว้นะคะรวมถึงใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบมองหาช่องทางลู่ทางนะคะอยากจะทำกิจการเปิดกิจการเป็นของตัวเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะช่วงนี้ Tower ขึ้นมาใครที่มีในเรื่องของงานรับเหมางานก่อสร้างงานทุบตึกงานสร้างบ้านนะคะเรียกว่าถูกโฉลกนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้นะคะนะมีโอกาสที่ลูกค้าจะติดต่อกลับมาอีกนะคะนะรวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะแต่ช่วงนี้มี7ดาบนะก็เรียกว่าใครบางคนหมกมุ่นกับธุรกิจสีเทาๆนะคะอาจจะเป็นเจ้านะคะนะรวมถึงนะคะ ผู้หญิงผิวขาวผอมบางจะนำโชคลาภมาให้นะคะมีโชคในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะมี Tower เรียกว่ามันจะเป็นทุกขลาภนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่แต่ก็จะมีเหตุให้ต้องเสียไปนั่นเองต้องระวังในเรื่องของข้าวของตกหล่นนะคะนะการถูกงัดแงะถูกลักเล็กขโมยน้อยด้วยนะคะช่วงนี้ใครบางคนมีโอกาสที่จะได้ซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยนะคะขยับขยายกิจการนะคะนะหรืออาจจะมีเงินเข้ามานะคะนะอยากได้เงินก้อนใหญ่ๆสักก้อนมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินสิ่งต่างๆนะคะนะรวมถึงอาจจะหมดไปกับการซ่อมรถนะคะนะ Tower นะมันมีเหตุให้ต้องเสียเงินอยู่ตลอดเลยนะคะช่วงนี้นะหรือใครบางคนอยู่ในสภาวะที่ถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินนะก็เลยอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ๆนะคะนะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินนั่นเองนะคะ10 10 เหรียญ9เหรียญนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อสิ่งต่างๆจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของ ปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้านะคะใครที่กำลังมีคนแอบคุยมีกิ๊กนะคะนะระวังคู่ครองคนรักจะจับได้นะคะมันจะอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะอาจจะเกิดการเลิกราหย่าร้างกันเกิดขึ้นได้นะคะส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้อาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของผู้อื่นได้นะคะนะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะนะ Tower ขึ้นมานะคะนะอาจจะมีเหตุให้ต้องตกจากที่สูงนะคะลื่นหกล้มตกบันไดนะคะการเป็นร้อนในการเป็นฝีหนองผุพองก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ Tower เนาะก็เรียกว่าเจ็บป่วยจากภายในนะคะนะอาจจะเป็นฝีเป็นหนองเป็นริดสีดวงนะคะนะสุขภาพในช่องท้องนะคะนะเรียกว่าไตกระเพาะปัสสาวะนั่นเองนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของท้องร่วงท้องเสียด้วยนะคะช่วงนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะรวมถึงมักจะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกเข่าข้อนะคะนะการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะนะในเรื่องของโชคลาภก็เรียกว่ามีแล้วนะคะนะตอบไปแล้วเนาะโชคลาภมีนะคะแต่ก็จะเป็นในเรื่องของทุกขลาภนะคะได้มาก็มีเหตุให้ต้องเสียไปนั่นเองนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงประจำวันนะคะนะต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ยิปซีนะคะจะให้เลขมงคลนะคะประจำวันอังคารที่13นี้เป็นตัวเลขอะไรนะคะ มาดูนะคะ ใบที่1เลข1นะคะ เลข3เลข6เลข0เลข6แล้วก็เลข0นะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะก็เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะนะตัวเลขที่ไพ่ยิปซีให้วันนี้นะคะเป็นเลข1เลข3เลข6เลข0เลข6แล้วก็เลข0นะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ